ซื้อ Alphard Vellfire โฉม สองสิบ สาม คันดียังไง วันนี้มีคำตอบครับผม ข้อแรกเลยตอนนี้ Alphard Vellfire โฉม สี่สิบ ได้ออกมาจัดจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยราคาเปิดตัวนะครับ อยู่ที่ สี่ ล้านกว่าๆด้วยกันนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อโฉม สี่สิบ นั้นไม่ได้ง่าย ๆ เลย เนื่องจากต้องจองซื้อกันผ่านเกรนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้ สี่ ล้านต้นๆ กลายเป็น สี่ ล้านหก สี่ ล้านเจ็ด สี่ ล้านแปด และสำหรับตัว Executive แล้วยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับผม แต่จะดีกว่าไหม ถ้าคุณประหยัดไป สอง ล้านบาท แต่ได้ Alphard Vellfire สาม คัน แล้ววันนี้เรามี Alphard Vellfire รุ่นไหนบ้าง ตามไปดูกันได้เลยครับอ่ะแล้ววันนี้พี่หนุ่ยอยู่กับรถอะไรครับเนี่ย
วันนี้นุ้ยก็อยู่กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Toyota Vellfire สองจุดสี่ แซด จี Edition ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ
โอ้โห นี่ แซด จี นี่ตัวท็อปสุดเลยนะเนี่ย แสดงว่าได้เบาะมิกกี้เมาส์ด้วย
เดี๋ยวนุ้ยพาไปดูภายในตัวรถกันค่ะ ตามมาค่ะ มาดูภายในรถกันค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเบาะหนังมิกกี้เมาส์ทั้งคันรถเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะคันนี้ ติดม่านมารอบคันรถเรียบร้อยแล้วนะคะ และคันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วจอหลังของเรานะคะ ก็เพิ่มขนาดมาแล้วค่ะ คันนี้ service มาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทะยานเลยค่ะ
ต่อมาก็จะเป็น Alphard อ้าว พี่โม
คันนี้เป็น Toyota Alphard สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบสาม ค่ะน้องปื้ม คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ยังเป็นแบบไฟฟ้าทั้ง สี่ ตัวเลยนะน้องปื้ม
โอ้โห เหมือนกับ Vellfire คันนี้เลย ตัวท็อปเหมือนกันเลยนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้พี่โมพาไปดูภายในกันอีกหน่อยนะครับ
ประตูเป็นแบบสไลด์ไฟฟ้าเหมือน Vellfire เลยนะคะ จะคล้องมือเปิดหรือว่าเปิดจากกุญแจก็ได้ ภายในกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะโบบอกเลยนะคะว่าออปชันของเจ้าคันนี้ไม่ต่างกับ Vellfire เลยค่ะ
และมาต่อกันที่คันสุดท้ายนะครับ เป็น Toyota Alphard เหมือนกัน แต่โฉมนี้เป็นก่อน Minor Change นะครับ คือคันนี้ได้เป็นปี สองพันเก้า นั่นเอง ซึ่งหน้าตาของเจ้ารถปี สองพันเก้า นะครับ ก็จะแตกต่างกับปี สองพันสิบสาม ที่เป็นตัว Minor Change นิดหน่อย ภายในเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เบาะมิกกี้เมาส์เหมือนใครเขานะครับ แต่ราคาประหยัดลงพอสมควรนะครับผม และเดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้าคันนี้กันต่อเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่แน่นอน Alphard Vellfire นะครับ ประตูจะได้เป็นประตูสไลด์นะครับ ทั้งหมดเลยกดจากรีโมทได้ กดจากที่นั่งคนขับได้ และก็เปิดประตูคล้องมือแบบไฟฟ้าได้นะครับ พอขึ้นมาก็จะเจอกับเบาะหนังทั้งหมด เจ็ด ตัวเลย แต่เป็นสีครีมนะเจ้าตัวนี้สามารถปรับทิศทางการนั่งได้เหมือน Alphard Vellfire ตัว Minor Change เลยแค่ไม่มีระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดันน่องนะครับ สไลด์ขึ้นหน้าหลัง เอนหลังก็ได้ นั่งสบายเหมือนกัน ออปชั่นก็มีจอหน้าจอกลางเหมือนกันสลูปมีเหมือนกัน ที่ไม่เหมือนก็คือคันนี้เพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างได้ได้ทำความสะอาดอะไรทั้งสิ้นนะครับ และก็อยู่ในขั้นตอนการเก็บรายละเอียดอยู่นะ
Okay.
และสำหรับราคาค่าตัวของ Alphard Vellfire ทั้ง สาม คันนะครับ เริ่มที่คันนี้ Alphard ปี ศูนย์เก้า เสนอราคาอยู่ที่ หกแสนเก้ ก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมา Alphard ปี สิบสาม นะครับ ตัวท็อป ผมเสนอราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สุดท้ายนะครับ Vellfire คือตัวท็อปและแพงกว่า Alphard อยู่แล้วนะครับ ทุกวันนี้ราคาห่างกันแค่ สองหมื่น บาท เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และรถทุกคันของเราผ่านการ service อย่างดีตลอดนะครับ รถทุกคันของเรา set zero ให้ทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ น้ำมันน้ำยาหม้อน้ำ น้ำยาแอร์ อะไรอย่างนี้เราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ รวมถึงการตรวจกล่อง อี ซี ยู อะไรไม่ดีจับเปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ และสำหรับโปรของเจ้า Alphard Vellfire ทั้ง สาม คันนี้นะครับ ถ้าเลือกไม่ถูกอยากซื้อทั้ง สาม คันเลยเนี่ย ผมเสนอราคาที่ สองล้านห้าแสนบาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดค่าโอนทั้ง สาม คัน พร้อมน้ำมันเต็มถัง สาม คันรวดทุกคัน ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ สาม เดือน หนึ่งหมื่น กิโล ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้เลย และสำหรับร้านของเรานะครับ อยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ตัดรัชดารามอินทราติดกับโรงพยาบาลนวเวชทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ เอช พี ซี วันนี้ปื้มลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ